สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ WWW Z นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยจะเป็นแนวเปลือรัวเลยนะ โปรโมชั่นของเซิร์ฟนะครับจะประมาณนี้เลย เติม 50 บาทนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋ากุชชี่ 1 อัน ส่วนเติม 100 บาทนะครับ จะเป็นเซต 100 นะ เป็นมาดาระนะครับ ส่วนเติม 110 จะเป็นมีดนะ แล้วก็เติม 300 จะเป็นเซตนารูโตะนะครับผม ตัวของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ตัวเติมจะมี 2 ตัวนะ มีตัว 110 นะครับ แล้วก็ตัวเติมโปรโมชั่นสะสม 3,000 นะครับ แล้วก็จะได้เป็นเซต 3,000 ไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนต่อไปจะเป็นตัวละครสั่งทำนะครับผม ราคา 800 นะ ไม่บอกหมกสถานะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ตามผมมาเล่นเนี่ย ก็สามารถแชร์ 7 กลุ่มนะครับ ก็ได้รับเป็นเซตอะไรก็ไม่รู้นะ เซตแชร์ 5 เซตนะครับ แล้วก็ตัวละครแชร์ 1 ตัว แล้วก็ GC 2,000 นะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากับ จะมาสุ่มกาชากันนะครับผม เรามีโควต้าอยู่ กี่อันวะเนี่ย 6,000 อัน เยอะสัตว์ มา กัน ฝั่งมี 2 ตู้นะครับผม ก็จะเป็นหมูนะ กับเป็น นี่สีทองผมไม่มีว่ะ มีแต่เนี้ย เขาน่าจะแจกว่ะผมไม่แน่ใจ อันวะเนี่ย เยอะจัด มันมีเสียงด้วยนะครับ แต่ผมปิดไปนะ เพราะคนมันเยอะ เขาน่าจะทำ safe zone แย่กว่าผมว่า ของมันเต็มอ่ะ ต้องเก็บก่อนมั้ง เก็บไปก่อนแล้วกันอันเนี้ย โอ้โห ผมว่าสุ่มทั้งวันอะ ทั้งวันแน่ๆ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ก็จะได้เป็นพวก 50 แล้วก็เป็น 50 แท้อะไรเงี้ย ผมขอดู damage 300กัน 700 โอ้ โคตรต่าง มันน่าจะแจกนะผมว่า ไอเหรียญเนี่ย หรือไม่ก็ฟาร์มนะครับนี่ สามารถไปฟาร์มได้จากฟาร์มเลย เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูด้วยนะ เอาอีกสักรอบแล้วกันเนาะ ตึบๆ อีกสักรอบ อีกสักรอบ ปึ๊บ ก็ประมาณนี้ มีแต่ของแบบ ว่าผมว่า ก็วันนี้นะ เดี๋ยวเราไปรับชมการฟาร์มให้ดูกันไปนะครับ เราก็จะมาฟาร์มให้ดูนะ ผมฟาร์มไปสักพักแล้วแหละนิดนึง ก็จะได้เป็นพวกเห็นปะครับเหรียญนะ กดตัว P นะครับ สามารถ แลกของพวกตู้กาชาได้หรือตัวละครได้นะครับ ผมแนะนำให้ เอาเป็นพวกเอาตัวละครดีกว่านะ ไอ้สุ่มกาชาแม่งโคตรเกลือ พอได้ตัวละครแล้วเราก็ค่อยมาเอาเซตนะครับ ก็ประมาณนี้นะฟาร์ม คงไม่มีอะไร ดีไปกว่าเหรียญแล้วแหละผมว่า จากทรงละ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ได้แต่เหรียญนะ แล้วก็เอาไปฟาร์มกัน ประมาณนี้ ผมว่าก็คุ้มอยู่นะ เอาสามารถสุ่มหมูได้นะ ผมอยากรู้ damage หมูเหมือนกันนะ แต่แอดมินไม่ได้ให้มานะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็คือสายฟรีอ่ะ สามารถอยู่ได้นะครับ แต่ก็ต้องขยันหน่อยนะ ไปรับชมการยิง มานะครับเราก็จะมาเล่นกันตอนนี้ ผมว่าน่าจะไหวอยู่
ไหนเยอะที่ไหนวะตัวนั้น
โอ้
รอแป๊บส่งให้ไหน
เป็นไรเนี่ย
มึงออกดิ
เซตอะไรวะ
ออกไปดิมึงออกไปมึงออกไปเดี๋ยวมึงได้ดู มึงออกไปเดี๋ยวมึงได้ดู
โอ้โหโล่โคตรถึก อยากได้โล่อย่างนี้บ้างอ่ะ มาจากไหน
เจ๋งเหรอ
ตึ๊บ
เจ๋งไอ้เจ๋ง
เสงไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจ๋ง
เสงหม้อแปลง
พ่อเหรอเจ๋งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ไหน มึงมีปัญญามีเหมือนกูป่ะควาย
อ่ะโดดไป โคส้นตีน
ดูมึงดู
จะอะไรเนี่ย นะผมขอดูเลือดตัวเองก่อนนะผมว่าไอ้มันจะยิงเข้าหรือเปล่านะ เข้าแรงด้วย อ๋อมันปืน300นี่หว่าใช่ปะ เพิ่งเห็น
เออ กูชักปืนกดไปก่อนแป๊บนึง
โอ้โหหลบแบบเลยก็ว่าทำไมมันยิงกูแรงจังวะ
บอกนี่
กูโดนไล่มา
พี่โจ
กูโดนไล่มาเหี้ย
พี่โจบอกพี่โจเลข3อ่ะ
โจงที่มาดิเหี้ย
มาเลย
นี่มึงดูได้ต้องทำกู
เกือบตายอะไรยิงไม่โดนเลย
ซื้อ300ครับ
เราได้โล่แล้วว่ะ
มีครับ
จูจูไว้จูจูไว้
กี่บาทครับ
เย็ดแม่งกูตายกี้ไอ้ขาด
มึงออกไปที่300กูอยากลง damage มา2
อ๋อมีกระโดดสูง
โจอยู่ไหนวะ
มาเลยไม่กลัวไม่กลัว
เดี๋ยววะนู่นนู่นอยู่นู่น
โจโจเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา หลับไปเลย
ไม่ได้
โอ้ยเหี้ยมันนานจังวะเหี้ยนานเลย
มันถึกจังวะ
เหี้ยหมดแล้วไอ้โจโจที่มาบอกโจที่ บอกโจที่มาดิโจที่มา ยิงเหี้ยอะไร
มาเลยเอ้ยติดโลบัก
มาดิ
นี่ไง750ก็ถึกเหมือนกันนะครับพวกเนี้ย โอ้โหดูไปตั้งโล่ดิไอ้เหี้ย
หนึ่งแต่ได้300มาตั้ง4เพชรแม่ไม่น่าเวียนหนึ่งต่อเลยเหี้ยเลยกู
ไหนแล้ววะ ผมว่าเอ้ยทำเพจผมเห็น
เฮ้ยมาบุกมาแจกอะไรน้องฝากยิงได้เสีย
มาเลยลูก
ไม่พี่ก็แจกเลยแบบพี่ยิง
ก็พูดง่ายนะน้อง
มาเลย
เฮ้ยแอดบอกใครจะมา stream หรือมาทำคลิปอาสุนะปะ
อาซึนะ
คนมาทำคลิปที่5 โมง5 โมง
โอ้ยยิงยากจังวะ
ไอ้เรื่องผมนะ
ไม่มี3,000ครับไม่รู้
ไอ้สามไม่ไหว ไอ้เหี้ยตัวเอแน่
ทำไมคนเยอะยังอ่ะ
แต่ว่ายิงยากหน่อยนะผมว่า
เดี๋ยวนี้ทำนี้โคตร
ไอ้พี่ก็ ทำไม่ได้ทำไมพี่ไม่เล่นโอ้โหควาย พี่
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
เมื่อวานก่อน3,000แตก
ผมไม่รู้ว่ามันถึกขนาดไหนอะ
302ตัวรวบ3,000แตกที่เหลือเชื่อปะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
กูว่าเป็นไปไม่ได้อะยา
เป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้
ไม่ก็3,000แตกแล้ว
เลยนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไม่ได้อะ
แล้วแตกครับมันแตกไปแล้วทำไมไม่ได้
เป็นไปไม่ได้อะ
เรื่องของมึงอย่างนี้
ก็เรื่องของกูไงควายต้องเสือก
อู้แรงอยู่นะ
มันคุยเลยอ่ะ
ไอจอนวิกอะเฮ้ยอย่าด่ากันไม่มีสมาธิ
ไอ้เหี้ยเจ๋ง
อะไรอะไรอะไร
พูดเป็นคำเดียวว่า
มึงอะพูดเป็นคำเดียวหรือเดียวเลย
ต้องโดดมาหากู
พ่อ
พ่อ
เฮ้ยมึงร้องดูไหมอะไม่ด่ามึงไหนเบนเลย โอ้มึงยิง
มันมีมืดเปล่าวะเป็นไงผมต้องไปหาเก็บพวก ยาน้ำวิ่ง ขออภัยขออภัย ขออนุญาตกด ไปต่อ
มึงมาดิ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เหมือนมันจะบวก2พวกนะครับดูจากทรงเมื่อกี้
เออยี่คมยังไงสัตว์
ไอ้แก
มึงก็ดูมึงโดดมาดิเหี้ย
เอาดิเพื่อน
เอาดิเหี้ยอะไรก็ตาย
ผมว่าผมต้องตีกับอีกคนว่ะไอ้เช่นน่าชื่ออะไรวะ
ไอ้
แน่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 
ตีไปเหี้ยเกือบตาย
ตามมาดิ
ตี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  ตีตีตี ตีตีตีเอ้ยได้ นี่อย่างงี้กูใช่ไหม
แต่ถ้ากูขึ้นไปอีกกูตายแน่เลยปล่อยดีกว่า หาตี้ครับเล่น300ครับตัวไม่ถูกตัวไม่ถูก
ชิ้นนี้ถึงกันไป
300ตัวไม่ถูกครับ เป็นโซ่ตีมันหน่อย ตี
มาเลย โอ้แต่ภาพสวยเองว่ะผมชอบอ่ะ
โดด
มันปรับบางเซิร์ฟนะครับมันก็ ปรับภาพแบบเดิมอ่ะมันก็เหมือนเดิม อุ้ยตกอะไรอ่ะ เซิร์ฟมันเดินเร็วอ่ะ
ไปไหนวะ
เราต้องปรับตัวนะครับ
ไม่ช่วย
นั่นไม่ตีกูสักที เอ้า
ไหนอ่ะ
นี่กูอยู่ข้างล่าง
ขออนุญาต เอ้า
ปืนเหี้ยโคตรแรงชุดเดียวแม่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไป
มันยิงกู2 เม็ดร่วงอ่ะไอ้เหี้ย มันยิงไก่2 เม็ด
นี่ไง
ไอ้มาแล้ว
ไอ้
ไอ้ดักดักดัก
อ้าวมึงมีเซ็ตด้วยเหรอเพื่อน
เอาไงดีวะทุกคนอยากมีตี้ว่ะสักคนนึง
ไข่ตรงเตงไอ้ไข่ตรงเตง
มาดิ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 
ไอ้ไข่ตรงเตง
เอาไอ้นี่ไอ้มานี่
ไอ้
ไอ้มาไอ้มา
เฮ้ย
เอา3,000กับ300แล้ว
เราว่าสุดให้ดูดีไหมสักเซต
เหี้ยกูตาย
เจ็บมากอะเมื่อกี้
หน้าต่างเล่นดักหน้าต่างไว้ตัวละตัว
เพื่อน
เหี้ยล้น
ล้นว่ะเฮ้ย
อย่าล้นดิลูก
แดกไวอากาสอรี่สอรี่อย่ายิงกูยิงกูยิงกูขอโทษ
เอาไงดีวะทุกคน
จาวิทย์กูตีหมา
มันไม่บวกกันซะดิ
ยายไข่ตรงนี้ว้าว300
มาแล้วแดง
อุ้ย ซองอะไร
มา
เฮ้ยไม่
เล่นดักโลด
อ๋อนี่ตัวละครฟาร์ม
เบียร์300ยังไม่ไหวเลยเอา3,000
เอาไงดีวะเอาไงดีวะพูดอย่างนี้หลายรอบแล้วเอาไงดีวะเนี่ย โอ้ยชื่อนี่มันแคมป์เก่งได้เลย เกือบคิดเกือบคิดเกือบคิด
เก็บ
ขอเก็บซองมัน
เอาไงเอาไง
มาแล้วมาแล้ว ได้
300แตก
300โดฟาปะ
เอ้ามันไปแล้ววะ
ขอปืนได้ปะ
ขอปืนนะเพื่อน
ใช่ขาดปืนเลย
ได้
ผมว่าต้องมีพวกว่ะเดี๋ยวหาพวกก่อนมากันต่อนะครับทุกคนผมได้ตี้คนหนึ่งนะไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือเปล่านะ
300แล้วไม่เท่าไหร่
คนเดียวไม่น่าไหววะ
เดียวก็ลงไอ้เหี้ย1,400อ่ะ
เดี๋ยวถ้ามันตายกูขอหัวได้ปะ
เนี่ยมันไม่ออกมานะเพื่อนอะเฮ้ยหมูว่ะ
สองตัว
ไอ้ถอยมา
ไหวบวกกันนะครับ
เดี๋ยวตายว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาโดนมา
เอาเพื่อนมาไม่เข้าอ่ะ
โดนมาเพื่อนโดนมา
เฮ้ยไม่มีตี้นี่หว่าเออ่ะ ไอ้ไม่
งาน 1,300ครับ
เอตี้มาดิเอ ไอ้ไม่ไอ้เดี๋ยวห้องนี้ไอ้
เอตี้มาเอ ตาย
มาเลย
ไอ้
อย่าเข้าอย่าเข้า
ไอ้กูมีตี้คนแล้ว
ไอ้โอ้โห
นาย
ไม่ตายแล้ว
ไก่มาว่ะ
ไหว
ไอ้มาแล้ว
ปะกูมีตี้แล้วไอ้ชิ้นเนี่ยเอาออกไปก่อน
โอ้ย
โอ้ย
ไปไหนวะ
เกือบตายไหม
เจอคนนึง
ไอ้ เฮ้ยอุ้ย
เจอโลโคตรลั่น
เล่นยาก
ไอ้แต่
กูลนว่ะ
เพื่อนไปไหนวะคนนึง
เข้ามาดีกูดีกว่าปะไอ้
ฮะ
มีเฟซนะ
เฟซเดี๋ยวเอาดิสมีดิสปะล่ะ
มี
มาเพื่อน ไปปะพร้อม
ไม่รู้มันอยู่ไหน
เยอะไอ้
โอ้ปั๊มยาไปเลยไปกันต่อนะครับเมื่อกี้พลาด
ปั๊
มยาไม่ขึ้นนะ ผมโง่ด้วยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเมมเลย
กดยีเก็บของได้ปะวะ
กูเม้มเลยมา
ไม่ตายได้ไงวะ
เห็นปะ
ไอสัตว์กูไล่ขนาดนี้ยังไม่ตายกูโดนชุดเดียวตาย
โอ้โห
โอ้โห ดีจริงๆวัยรุ่น สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเสียงหาย
เยี่ยมยิงเมื่อกี้กู
เฮ้ยเจอมันจะมีแต่โป๊ได้
ไม่รู้ว่าแต่กูมันแป๊บเดียวเองนะ เห็นมันติดโล่อยู่อ่ะตัวสีแดงใช่ปะ
มันไม่ได้ติดโล่ครับ
มันติด
โล่มันติดโล่มันวิ่งมามันติดโล่
มันติดใจพี่
กูเห็นอยู่ว่า
เข้าไปดิเพื่อน
กูยืนยิงอยู่ติดโล่อ่ะ
ถอยมาเพื่อน
ที่อะไร
เฮียทำไมชอบโดดมาในเวลาจำเป็นวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแต่
โอ้ยดูดิเหี้ย
ตายเหี้ยมืดตื่นเลย
แล้วมืดถือมี
กูไล่แม่งทุกเม็ดไม่ตายแม่งเอากู2เม็ด3เม็ดตาย
กูจะขึ้นช่วยเพื่อนกูทำไมชอบยิงดัก
ดูดิ ไอ้เหี้ยไม่อยากจะร้องหรอกแม่ง
ก็มึงอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ร้องไห้เลย
ไอ้ถอยไปดิ
กูติด
เดี๋ยวผมไล่ตัวมันวะมันเลยไม่ค่อยตาย
อันนี้มันออกไม่ได้
อุ้ยกระตุกว่ะ
มา
กูเดินเองเนี่ย
ไม่กระตุกเหมือนกันพี่กระตุกเหมือนกันเต็มหน่วง
เกือบตาย
ว่าทำไมน้ำวิ่งกูหมดแป๊บนึง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่งเอ้ยผมเล่นจริงต้นคลิปอะ
ไม่พูดอะไรมากครับเขาเกือบตาย
พี่อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้กูตอบไม่ร่วงเลยยี่300อ่ะพี่ค่ะ ขนาดที่สั่งทำแพ้มันอย่างเดียวเลย
ทำเก๊เหรอไม่ได้แพ้
โอ้โห ตัวละครเองมันเก๊อะน้องเอ้ยโดนแป๊บเดียวตาย
เขาบอกว่าตัวละครไก่มันจะแป๊บเดียวตายเลย
บอกมึง
ทำไมมันต้องแคมป์กันวะ
เอา
ตัวละครเก๊ตัวละครเก๊
นักฆ่าเนี่ยกูเจอแล้วเนี่ย
เป็นพระเอกใช่ไหม
มาแล้วเนี่ย
รู้แล้วทำไมมันแคมป์ได้เปรียบกว่าเยอะ รอกูแป๊บรอกูแป๊บ
กูขอโทษกูขอโทษ
ดีมากเว้ยน้องรัก
ไปดิกูยิงกดขนาดนี้
โดดก่อน มันมามั่วเมื่อกี้กูไม่รู้จะยิงตัวไหน
ได้
อย่างวิโร่แบบนี้ป่ะ
กูโดน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ผมไม่ตาย
ไอ้เอนโซอยู่ไหนเนี่ย หาเพื่อนไม่เจอว่ะ
โอ้ยยิงเสียมุมไม่มันเลยเฮีย
กูโลกว่ะมือสั่นหมดเลยเฮีย
คือสั่นมันปลอมปะวะ
แปลกตั้งแต่ชื่อแล้วกู
เอ้าชื่อกูทำไม มึงเรียกแอดไหมเรียกแอดปะมันไม่ได้บั๊กมันตั้งได้โง่มัน spacebar รัวๆมึงเข้าใจปะเนี่ย
เออ
มันไม่มีชื่อขึ้นไง
เออมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วไอ้ควายกูไม่มีชื่อ
มันไม่ขึ้นเลขมันไม่ขึ้น
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
มึงต้องให้กูอธิบายให้ฟังปะเนี่ย เอาปะ
ห้องเดิมห้องเดิม
ฟังกูอธิบายให้ฟังเนี่ยกูตั้งชื่อ
เอาเลยเพื่อน
เข้าใจป่ะมันไม่มีชื่อกูไม่ได้ตั้งชื่อ1 2 3 4
กูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหมายถึงแถบชื่อมันไม่ขึ้นเลข
เออนั่นแหละมันไม่มีชื่อมันเป็นเซิร์ฟไหนที่ตั้งชื่อ
ไม่เซิร์ฟไหนมีชื่อมันจะเป็นอย่างนั้นไหม
แปลก
มันจะเหมือนไม่มีตัวตนอยู่เซิร์ฟแบบมันเล่นได้ เหมือนของแอดมินอะเขาจะ
เข้าใจปะเนี่ย
ของแอดมินมันไอ้นี่มันเป็นปัญหา
โอ้ตัว
เข้าใจปะเนี่ย
มันเลยแบบ
ไม่เงยหายไปไหนวะ
เข้าใจกูยังเนี่ยแล้วกูกระตุกที่อะไรเนี่ย
ไอ้ขึ้นมาช่วยดิ
ถ้าไม่เข้าใจก็
หาย
มันยังให้กูดูเซ็ตโปรโมชั่นเลยว่าโปรหน้ามันยังให้กูทำแบบนี้ดีเปล่า
เฮ้ยพี่ผมอยากให้เฮ้ยพี่
เพื่อนเข้าหลังมันสลัน สลันเข้าหลังมันสลัน
ทำตัวทรงช่างพี่
เหี้ยแม่งเข้าเต็มเลยโอ้โห
พี่
โอ้พี่กูไม่ตาย
กูตายได้ไงกูไม่ยอมตาย
ไม่เงย
พี่ผมทำพิเศษป่ะพี่ทรงช่างอ่ะ
มีตัว300แลกปืน
มีตัว300แลกปืน
ทีนี้กูกากหรืออะไรเนี่ย
มีแลกนะครับ
หายไปแล้ว
อยู่ไหน
มีตัวแลกปืนครับ
มาฝั่งนู้นปะวะ
กูไม่เจอตลอดเลย
มีตัวแลกปืนครับ
เดี๋ยวเพื่อน
มีตัว300แลกปืน300ครับ
กูตกอย่างเงี้ยอุ้ยอะไรไปติดอะไรล่ะ
มีใจ
โอ้
หาแลกใจครับ
ใจหาแลกใจเฉย
ตอนนั้นหมดเดี๋ยวซื้อน้ำ
เราอาจจะยังไม่ชินนะครับ โอ้มันโอ้ เริ่มรู้สึกแปลกๆรู้สึกว่าคลิปนี้กูจะบ่นเยอะไปละ เราต้องไป
เฮ้ยอีนี่ห้องดักด้วย ดักผิดอะไรวะพี่โดนผิดที่ไม่เปลี่ยนปะ
มีตัวแลกปืนครับ
มากูดักปะ
กูเหลือ300
เฮ้ยค้างเอ้าเฮีย
มีตัวแลกปืน
ไอ
ว่า
กูไม่ไหวแล้ว
มี300ขาย
ไปดิ
ตัวมาขาย ได้แล้ว
ปืนแล้วเหรอ
ปืนให้กูแล้ว
โลโคตรถึก
นี่เนี่ยเพื่อนเนี่ยหัวมุมมันแรกอ่ะแล้วก็โดดมาเลยที่ไหน
แลกปืนครับ
นี่ดู
แม่งเอ๋ย
กูขายกูไม่รู้ราคาว่ะ
40เองก็ขาย40 50
แล้วก็โดด
40 50
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวก็หมดแล้วไม่รู้เก็บไว้ทำเหี้ยอะไร
เราครับ
วัดสักทีเฮ้อะ
มึงมี
เอ๊ะอะไรตีใครนะ
กูให้มึงทุกอย่าง
โอ้ทุกเม็ดไม่ตาย
ตีทีไป
ทีเหรอใครวะ
ขึ้นมาพี่โจ
นี่เหรอ
ตัวอะไรครับ
อะไรแถวน่ะ
แล้วพี่กูมาแล้วไงทีเนี้ย
โดด
เฮ้ยถ้ายิงมึงได้กูขอหัวตัวด้วย
โอ้โห
วิ่ง
ผมว่าช็อตสุดท้ายแล้วว่ะท้ายนี้ต้องวัดสุดละ
เฮ้ยกูอยากรู้อ่ะ300
600
เยอะ
ไม่ทำไมมันยิงแรงเดิม
ได้700แล้วครับ
600
700 700 700
โอ้700พ่อครับ
อะไร
ไปเถอะข้างบนเถอะ ว่า3ตัวก็ไม่ไหวอ่ะโอ้โหดูดิดูมันยิงกูดิ ยิงกูกี่เมตร
ด้วยอย่ามาร้องมันอย่าร้องอีกหาคิดด้วย
ร้องแล้วเนี่ยร้องไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยร้องไห้แล้วเนี่ยยิงแรงจัด ยิงกูเป็นผักเลยอ่ะ นี่ก็หลบจังเลย
มาไงอ่ะ
เฮ้ยกูค้างจัดเลย
ดิเป็นคนอื่นที่ตายห่าแล้วเนี่ย
จริงๆเลยว่ะไล่กูสุดเลย
รับ300ครับรับ300
งบเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
ที่เปิดราคามา
เปิดไป5,000
ตาย
โอ้โหก็ไปก่อนเลยมึงพี่
เขามึงอยากเท่าไหร่ก็ว่ามาดี
รับ300 บาทว่ามาเลย
พี่ขายราคาพี่
เท่าไหร่ว่ามาน้องถ้าพี่ไหวพี่พร้อมขาย
แม่งเอ้ยยิงไม่ตายสักตัวเลยคลิปนี้ รู้สึกแย่ว่ะ
5,000ไม่ได้วะ
ขายก็35
พี่น้องไป
เออนั่นแหละพี่
แต่ปืน พี่ไม่มีนะ
เอาไงดีครับทุกคน
เนี่ยผมไปหาเอา
โหมีดเป่าไม่มีพี่
ขนาดมี3คนแล้วเนี่ย
มีดเป่าไม่มีพี่ต้อง30ไป
โอ้
ไม่มีมีดเป่า
มันไม่เล่นแล้วว่ะ
มีเป่า
31ไปโอ้35เลย
พี่น้องเลย
ดูดิ ดู
ธนาคาร
ไอ้เชี่ยยิงมันแบบ ไม่พลาดอ่ะเมื่อกี้มันไม่ตาย ท้อว่ะ แตกไอ้เหี้ยเอ้ยกว่าจะตายก็กู้คืนได้แล้วนะครับ300ประมาณนี้นะไปปิดคลิปจริงๆละ